เอามาลงมาเลี้ยงให้ปลา เลี้ยงในโอ่งให้ปลา ก็เก็บในโอ่งเฮากิน เอามาลงมาเลี้ยงให้ปลา เลี้ยงในโอ่งให้ปลา ก็เก็บในโอ่งเฮากิน ผักบุ้งนาเฮามีประโยชน์ ข้างนี้ก็คอกงัว ข้างนี้ สะออนบ่พี่น้อง ชานมกับ นมสด เตยหอม โอ้ย งัวข้อยเป็นหวัดขี้มูกย้อยสะสะ สะออนบ่พี่น้อง เมี่ยงกะสร้างอยู่ข้างนี่แหละ ปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ เมื่อกี้นี่ละอัดคลิปกะ มาพี่น้อง เก็บผักบุ้งบ่ต้องเก็บไกลดอก ใน โอ่งเฮาเนี่ย เฮาเลี้ยงปลาแม่นบ่ เอาผักบุ้งมาลงให้ปลา เบิ่งยอดมันเด้อล่ะ โอ้ย พอกินแล้ว พอผัดแล้ว โอ่งเดียว ชานมกับ นมสด เตยหอม โอ้ย งัวข้อยเป็นหวัดขี้มูกย้อยสะสะ ผักบุ้งนาเฮามีประโยชน์ ข้างนี้ก็คอกงัว ข้างนี้ก็คอกงัว ข้างคอกงัวก็แม่นเห็ด โอ้ย ผักหนามัน เห็ดเฮาก็ยังได้กินเรื่อยๆอยู่ โอเลี้ยงข้อย <laughs> อันนี้แม่มะลิ นี่ละ เบิ่งติล่ะมันงามส่ำใดพี่น้อง เพื่อนๆ ปลา เอา งัวลูก เอาพี่น้องมา เก็บผักบุ้งซอยกันนะ โอเลี้ยงข้อย <laughs> อันนี้แม่มะลิ โอ้ย ยอดขาวๆ พุ้นน่ะ เด็ดแตกเปาะแตกเปาะ เบิ่งเด้อล่ะพี่น้อง ยอดขาวๆ จักสร้างอีหยังอายุปอแปะปอแปะอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งผักบุ้งเด้อล่ะ ยอดขาวๆ มาเอาไปกินเด้อ <laughs> อย่า ชานมกับ นมสด เตยหอม โอ้ย งัวข้อยเป็นหวัดขี้มูกย้อยสะสะ มาพี่น้อง เก็บผักบุ้งบ่ต้องเก็บไกลดอก ใน โอ่งเฮาเนี่ย เฮาเลี้ยงปลาแม่นบ่ เอาผักบุ้งมาลงให้ปลา เบิ่งยอดมันเด้อล่ะ จักสร้างอีหยังอายุปอแปะปอแปะอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งผักบุ้งเด้อล่ะ ยอดขาวๆ มาเอาไปกินเด้อ <laughs> อย่า ว่าตรงไหนข้างบ้านนะคักเด้นี่ <laughs> ของกินบ้านเฮาบ่อึดบ่อยาก เอามาลงมาเลี้ยงให้ปลา เลี้ยงในโอ่งให้ปลา ก็เก็บในโอ่งเฮากิน ว่าตรงไหนข้างบ้านนะคักเด้เนี่ย <laughs> ของกินบ้านเฮาบ่อึดบ่อยาก โอเลี้ยงข่อย <laughs> อันนี้แม่มะลิ โอเลี้ยงข่อย <laughs> อันนี้แม่มะลิ ผัด มันทอดยอดหลายแล้วนะอ่อนเด็ดตอกแตกเปาะแตกเปาะแตกเปาะได้ยินบ่พี่น้อง อันผู้สร้างบ้านสร้างจากคอกงัว ข้างคอกงัวก็แม่นเห็ด โอ้ย ผักหนามัน เห็ดเฮาก็ยังได้กินเรื่อยๆอยู่ สะอ่อนบ่พี่น้อง มาพี่น้อง เก็บผักบุ้งบ่ต้องเก็บไกลดอก ในโอ่งเฮาเนี่ยเฮาเลี้ยงปลาแม่นบ่เอาผักบุ้งมาลงให้ปลา เบิ่งยอดมันเด้อล่ะ เพื่อนๆปลา เอางัวลูก เอาพี่น้องมา เก็บผักบุ้งซอยกันเพิ่นน่ะ สะอ่อนบ่พี่น้อง โอ้ย พอกินแล้วพอผัดแล้ว โอ่งเดียว เลี้ยงปลูกเห็ดอันนางฟ้ามันเฮ็ดง่าย เห็ดนางฟ้า <laughs> ฮัลโหลนี่เมี่ยงกระสางอยู่ข้างนี่แหละปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ เมื่อกี้นี่ละอัดคลิปก็ว่าตรงไหนข้างบ้านนะคักเด้เนี่ย <laughs> ของกินบ้านเฮาบ่อึดบ่อยาก ชานมกับนมสด เตยหอม โอ้ยงัวข่อยเป็นหวัดขี้มูกย่อยสะสะยอดผักบุ้งเบิ่งเด้อล่ะ สะอ่อนบ่ บ่ต้องมามีสารเคมงเคมีในไร่ในนาในหัวในสวนเฮาปลูกในโอ่งเฮาก็กินในโอ่งไก่จ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมชาติ ข้างโอ้ย พอกินแล้วพอผัดแล้วโอ่งเดียวนี่ละเบิ่งที่ละมันงามส่ำใดพี่น้อง นี่ละเบิ่งที่ละมันงามส่ำใดพี่น้องจักสร้างอีหยังอายุปอแป๊ะปอแปะอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งผักบุ้งด้วยล่ะยอดขาวๆมาเอาไปกินเด้อ อย่า เพื่อนๆ ปลา เอา งัวลูก เอาพี่น้องมา เก็บผักบุ้งซอยกันนะ สะออนบ่พี่น้อง มาพี่น้อง เก็บผักบุ้งบ่ต้องเก็บไกลดอก ในโอ่งเฮาเนี่ย เฮาเลี้ยงปลาแม่นบ่ เอาผักบุ้งมาลงให้ปลา เบิ่งยอดมันเด้อล่ะ ชานมกับนมสด เตยหอม โอ้ย งัวข่อยเป็นหวัดขี้มูกย้อยสะสะ โอเลี้ยงข่อย <laughs> อันนี้แม่มะลิ สะออนบ่พี่น้อง ว่าเบิ่งในข้างบ้านนะ คักเด้เนี่ย <laughs> ของกินบ้านเฮาบ่อึดบ่อยาก ผัด มันทอยอดหลายแล้วนะ อ่อนเด็ดตอกแตกเปาะแตกเปาะแตกเปาะ ได้ยินบ่พี่น้อง อันผู้สร้างบ้านสร้าง เพื่อนๆ ปลา เอา งัวลูก เอาพี่น้องมา เก็บผักบุ้งซอยกันนะ โอเลี้ยงข่อย <laughs> อันนี้แม่มะลิ เพื่อนๆ ปลา เอา งัวลูก เอาพี่น้องมา เก็บผักบุ้งซอยกันนะ เอามาลงมาเลี้ยงให้ปลา เลี้ยงในโอ่งให้ปลา ก็เก็บในโอ่งเฮากิน จักสร้างอีหยัง อายุปอแปะปอแปะอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งผักบุ้งด้วยล่ะ ยอดขาวๆ มาเอาไปกินเด้อ อย่า ยอดผักบุ้งเบิ่งเด้อล่ะ สะออนบ่ บ่ต้องมามีสารเคมงเคมีในไฮ่ในนาในฮั้วในสวน เฮาปลูกในโอ่ง เฮาก็กินในโอ่ง ผักบุ้งนาเฮามีประโยชน์ ข้างนี้ก็คอกงัว ข้างนี้เมียงก็สร้างอยู่ข้างนี่แหละ ปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ เมื่อกี้นี่ละอัดคลิปก็เอามาลงมาเลี้ยงให้ปลา เลี้ยงในโอ่งให้ปลา ก็เก็บในโอ่งเฮากิน เอามาลงมาเลี้ยงให้ปลา เลี้ยงในโอ่งให้ปลา ก็เก็บในโอ่งเฮากิน เมียงก็สร้างอยู่ข้างนี่แหละ ปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ เมื่อกี้นี่ละอัดคลิปก็เสียงเกียร์เหล็ก ผู้เฮ็ดคลิปก็บ่ได้ฟัง บัดโหลดคลิปไปแล้ว ได้ยินเสียงเกียร์เหล็ก จักทุบ เอามาลงมาเลี้ยงให้ปลา เลี้ยงในโอ่งให้ปลา ก็เก็บในโอ่งเฮากิน สะออนบ่พี่น้อง เลี้ยงปลูกเห็ดอันนางฟ้ามันเฮ็ดง่าย เห็ดนางฟ้า <laughs> ฮัลโหลนี่ ขาวอ้วนๆเนี่ยพี่น้องเอ้ยค่ะ เท้ายอดขึ้นมา ไปกินผักบุ้งก็บ่ต้องไปเก็บไกลดอก เพื่อนๆ ปลา เอา งัวลูก เอาพี่น้องมา เก็บผักบุ้งซอยกันนะ เลี้ยงปลูกเห็ดอันนางฟ้ามันเฮ็ดง่าย เห็ดนางฟ้า <laughs> ฮัลโหลนี่ ชานมกับนมสด เตยหอม โอ้ย งัวข้อยเป็นหวัดขี้มูกย้อยสะสะ เสียงเกียร์เหล็ก <laughs> ผู้เฮ็ด